ได้ไปหนึ่งเที่ยวกับการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานครับ นี่นะครับจัดจริงจัดยิ่งใหญ่จัดหนึ่งครั้งครั้งนี้ครั้งที่10ในเรื่องของเรือการแข่งขันเรือ
มาแล้วศึกสุดยอดแชมป์แห่งประเทศไทยในครั้งที่ 10 ณ สะพานพระราม 8 เที่ยวนี้มาดูกันสิว่าจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยบวกปูนทีมกับกรุงเทพมหานครปีนี้จัดยิ่งใหญ่มาดูศึกชิงแชมป์แห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นการพบกันระหว่างล่องน้ำแดงในนามของปัญญา ป.นำโชคเรือดีเด่นจากปทุมธานีเจอกับเรือพรพระแก้วเรือดีเด่นจากจังหวัดสิงห์บุรีตอนนี้เริ่มผายบทผายเบียดผายเสียดผายสีต่างคนต่างอัดต่างคนต่างวัดต่างคนต่างบทต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างสีต่างคนต่างหนีน้ำกระจุยกระจายแล้ว
ไม่รู้น้ำกระจุยกระจายลอดสะพานไม่แล้วไม่รู้ว่าเรือใครจะได้ถ้วยพระราชทานว่าปทุมธานีเจอกับเรือไม่ธรรมดาเว้ยสิงห์บุรีต่างคนต่างใจต่างคนต่างอัดต่างคนต่างวัดพรพระแก้วจากสิงห์บุรีเรือวรวิหารบอกว่าเที่ยวนี้จะทำได้เมื่อเจอกับพรนำโชคปัญญาพรนำโชคไปเลยนะลอยตาลอยนะลอยตาจะหนีได้หรือไม่ได้
เอาเลยลอยหน้าลอยตาแต่ว่าจะดีได้หรือไม่ได้คู่นี้บอกว่าชิงอันดับที่หนึ่งบอกว่า winner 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 super แชมป์จะเป็นใครหนอดูว่าเรือดีมีคำนำหน้าว่าปัญญา ป.นำโชคเจอกับพรพระแก้วพันบทไปเบียดไผ่เสียดไผ่สี่ขึ้นมาเที่ยวนี้เสมอเสมอกันมาใครดีใครอยู่ไว้
เอาไว้ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปล่องน้ำแดงน้ำว่าปัญญา ป.นำโชคล่องน้ำแดงแรงที่กระพายแซงแซงไปแซงไปพระแก้วก็ไปท้อไปแซงไปไล่บี้ที่ไปต่างคนต่างเปิดต่างคนไปว่าแล้วว่าแล้วปัญญาเราจะหนีไว้
เอาละจ้า
โซนสุดท้ายใครอยู่ใครไปเที่ยวนี้มาดูปัญญาเริ่มสับท่าสับทีจะหนีพรพระแก้วพรพระแก้วไล่บี้ปัญญาดีปัญญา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 แล้วก็ไหลพรวดเข้าเส้นชัย
สุดยอดครับหลังจากเรือทั้งคู่เข้าเส้นชัยการไม่รอช้า เรือที่จะได้แก่เรือ
เรือปัญญา ป.นำโชคจากปทุมธานีร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะครับท่านเที่ยวนี้
และแล้วครับนั่นคือสโลแกนของปัญญา ป.นำโชคมาครับเพลงประจำทีม
ก็สุดยอดความมันนะประเภทเรือ 55 ใบพายนะจ๊ะมาสักครู่ ปัญญา ป.นำโชคครับ
สรุปว่าเพลงนี้เป็นเพลงประจำทีมปัญญา ป.นำโชคกันแล้วใช่ไหมเนี่ย โดยการยัดเยียดของทีมงานดีเจ
แหมเมื่อสักครู่นี้แหวนมาเต็มลำน้ำเลยทีเดียวนะในประเภทเรือ55 ฝีพายนะจ๊ะ
สังเกตโอ้ยใช่ไหมเนี่ย ฟอหล่อเปียวมีผมคนเดียว จริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปบางบ่อ
ไปทำไม
แล้วเมื่อวานนะแว้นไปบางบ่อ
เป็นไงจ๊ะ
สาวๆถามพ่อน้ำปอนำโชคใช่ไหมเนี่ย
สุดยอด
เฮ้ยวิ่ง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 
ป.นำโชคแน่
นั่นแหละรูปหล่อด้วยพายเรือก็เก่ง
ขาดวอยวอยปาดเดียว